พูดแบบคนที่ฟังข่าวเป็นคนนอกนะ
ฮะ อืม
เออเราก็ไม่ค่อยเห็นว่ามันจะคืบอะไรไปสักเท่าไหร่ นะเพราะว่า อย่างเนี้ย เรื่องรั้วบอกเดี๋ยวเราเราไม่มีอำนาจตัดสินใจเลยครับท่านครับเดี๋ยวผมต้องไปคุยกับเจ้านายก่อนอะไรประมาณอย่างนั้นน่ะ
ครับใช่
นะ เออที่อะไรที่ตกลงกันได้ก็มันก็ไม่ใช่ปัญหาไงเช่นไอ้หลักหลักเขตที่ปักปันเรียบร้อยแต่มันบิ่นมันหายอ่ะก็คือไปเอาอันใหม่ไปใส่
หายไป อืม อ่า
อะไรเงี้ยนัดกันเอาเดี๋ยวพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้เจ็ดโมงเช้าไปตอกหมุดด้วยกันก็แค่นั้นเอง
อ่า
นะเออไอ้จมน้ำก็ไอ้พวกนี้ไม่ใช่ปัญหาปัญหาคืออย่าง
ทำหลักหมุดใหม่ทำเสาใหม่อะไรทั้งหลายให้เห็น
อย่างบ้านหนองจานอันนี้ที่เป็นประเด็นอยู่นะบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วแบบเนี้ย
ครับ ครับ
เนี่ยก็คือว่า ก็ต้องคุยกันอีก คือฟังอย่างนี้คือสรุปแบบแบบ ด้วนๆเลยคือต้องคุยกันอีกคุยแล้วก็เอาฝ่ายเทคนิคมาขึงมาเล็งมาวัดแผนที่อะไรกันอีกใหม่ นะแล้วเดี๋ยวก็จะไปเถียงกันในคณะเล็กนั่นแหละว่าเฮ้ยเฮ้ยอันนี้เองเล็งแบบนี้ไม่ได้ เองต้องออกซ้ายหน่อยเอ่อออกขวามันเข้ามันเข้าประเทศฉัน
มันต้องผมว่ามันเถียงกันตั้งแต่ว่าตกลงเราจะมานัดเจอกันเมื่อไหร่จะเอากันยังไงดีแล้วมันก็จะติ๊กชึ่งติ๊กชึ่งติ๊กชึ่งไปเรื่อยนู่นนี่นั่นอะไรทั้งหลาย
เออ กัมพูชาก็จะเล่นเกมยื้อเวลาไป
แล้วก็เอ อนั่นแหละก็ต้องดู
นะ เออ
ก็ดูต่อนะครับก็เราก็ได้มาสองสองบรรทัดอ่ะ
เออ
ก็ได้ตัวหนังสือมาสองบรรทัดที่เราบอกว่าเราเจรจากันแล้วนะต่างฝ่ายต่างได้ทำหน้าที่แล้วราชการไทยก็ทำได้อย่างนี้นะฮะก็ก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้ดั่งใจพวกเรากองเชียร์นะ
อืม ครับ ไม่ได้ดังใจ คนไทยเออ
เออเรากองเชียร์บอกเฮ้ยลุยเลยเอาให้มันชัดเจนสิปักหมุดให้มันชัดเจนดันมันออกไปสินะออกโฉนดที่ดินให้เราเลยสิ
เออ นี่เห็นไหม เออ
เออใช่ไหมเราก็จะใจร้อนนะนะ
เอารถ ไถไปเลย
ใช่ไหม